ไม่ต้อง ไปคิดอย่างอื่นว่าจะเอาอย่างอื่นนอกเหนือจากสมาธิมันเป็นไปไม่ได้มันต้องใช้ฌานแล้ว เพราะขณะที่เราตั้งกายไว้ในจิตเนี่ยต้องจิตจะต้องอยู่ตั้งอยู่ในสมาธิและประธานสังขาร ต้องเป็นฌาน
1 ถึง 4ก็เพียงพอแล้ว
ใช่
แต่เลือกเอาว่าไหนก็ได้
1 ถึง 4
แล้วแต่ให้มันลอยเถอะ
ใช่อันไหนก็ได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราตั้งความปรารถนาเนี่ย จะมีฌานสี่ อันเป็นที่ตั้งควรแก่อภิญญาเนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งขณะจิตมาบันดาลให้ตรงนี้มันสำเร็จ มาบันดาลให้ความปรารถนาของเราสำเร็จ แต่ถ้าถอยไปซะก่อนอันนี้ไม่ทันเกิด ต่อไปทีหลังจะเกิดยากแล้ว ถึงบอกว่าอย่าไปเอาชีวิตเข้าแลก เดี๋ยวจะตายฟรี
แล้วก็บอกแล้วไงตายเป็นตาย
แต่ถ้าใจเราถึงนะ ตายเป็นตาย ได้อย่างนั้นอารมณ์แบบนั้นได้แล้วถึงจะเสี่ยง เพราะไม่งั้นเสี่ยงกับบารมีที่สั่งสมมา
อาจารย์คะแล้วระหว่างอธิษฐานกับขอมันต่างกัน
หายเกลี้ยงเลย ต่างกันสิ
แต่มันใกล้กันมากเลยนะ
ใช่
ในความรู้สึกนะ
อันนี้มันเป็นทิพย์อย่างหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์
มันใกล้กัน มันเหมือนอันเดียวกันเลยนะ
อะไรนะ
อันนี้มันเป็นทิพย์อย่างหนึ่งหรือเปล่า
คือเรา
ทิพย์
ครับ
ตัดมันไม่ออกในความรู้สึก
เป็นทิพย์ก็เป็นทิพย์อ่ะ
ว่าไอ้นี่
สมมติว่าเป็นตาทิพย์หรือหูทิพย์หรือว่าเป็นพวกเจโต
อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
อันก็คือใช้อันนี้เหมือนกัน
มโนก็ใช้แบบนี้
ใช้วิธีการเดียวกันเลย
ใช้วิธีการ
มโนก็ใช้แบบนี้ครับ
เราประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดอยากรู้อยากเห็นอะไรก็ มุ่งไปตรงนั้นแหละ ก็จะได้หูทิพย์ตาทิพย์รู้จักใจผู้อื่นระลึกชาติได้เหมือนกัน
แต่เราได้นะขณะจิตแค่ตรงนั้น
ก็คือใช้ตัวเนี้ย อภิญญาจิตเนี่ยตัวเดียวบันดาลให้เป็น
อาจารย์ครับแล้วนี้ยังเป็นโลกียะอยู่
ใช่ครับ
ไม่ได้
ถ้าพี่ยังไม่
แล้ว
บรรลุเป็นพระยบุคคล จึงเรียกว่าเป็นโลกิยะแต่ถ้าพี่เป็น พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีก็จะเป็นโลกุตระ เพราะ ฝึกไปด้วยความสิ้นอาสวะ สิ้นความยึดมั่นถือมั่น หรือถ้าเป็นพระอรหันต์ นั่นก็เรียกว่า ฝึกไปด้วยความสิ้นสังโยชน์เลย สิ้นอาสวะกิเลสสังโยชน์ไปเลย
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยท่านจะไม่มาฝึกแล้วนะ จะเว้นท่านได้ท่านก็จะได้ไปเลย แต่ถ้าพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนี่ยังมาฝึกได้อยู่ นะ มาซ้อมๆได้อยู่ แต่พระอรหันต์นี่เลิกแล้วไม่ซ้อม ท่านพอละแค่นั้น ถ้าไม่เคยถ้าหากว่าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีฤทธิ์ ก็จะไม่มีฤทธิ์ต่อไปจนกระทั่งดับขันธ์ปรินิพพาน
ไอ้ขั้นตอน7ขั้นเนี่ยมันต้องทำติดต่อกันในคราวเดียวกันเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ต้องรวดเดียวเลย
ใช่ครับ
มันจะสลับกันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ไหนฮะ
เหมือนสลับ
สลับข้อไม่ได้
ข้อไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็แต่ละข้อมันยิ่งมันหย่อนกว่ากัน
เราจะไปเริ่มจากข้อใดข้อหนึ่ง ก่อนได้ไหมหรือเหมือนกับว่าเราอยากจะเข้าฌานสองแล้วก็ข้ามฌานสองอะไรไปอย่างเงี้ยหรือว่าจะไปเริ่มจากข้อสี่แล้ว5 6 7ตามมา1 2 3เราไม่ทำอะไรอย่างนี้
อ๋อมัน ได้เนี่ยมันได้แต่มันเฉพาะคน
อ๋ออืม
อย่างเหมือนกับว่า เราเป็นนักฟุตบอลใหม่ ก็ฝึกเลี้ยงลูก กับพื้นไปก่อน แต่ถ้าพี่เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้ว มาก็ไม่ต้องมาเที่ยวมาเลี้ยงลูกอันนี้แล้วล่ะ ลงสนามซ้อมใหญ่ไปเลย แล้วก็ดูความสามารถของพี่ นี่ก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าพระมีพระเจ้านะ ดูก่อนอานนท์ เราตถาคต ตั้งกายเอาในจิตตั้งจิตเอาในกาย แล้วก้าวลงสู่สุขสัญญา กายเราตถาคตก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ข้ามไปเลยก็ได้ครับ
นั่นแหละตอนแรกผมฟังแล้วผมงงผมตามไม่ทัน
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเราเป็นผู้ฝึกใหม่ ก็ต้องค่อยเริ่มจากเด็กเก็บลูกบอลก่อน วิ่งให้ชำนาญเก็บให้ทันก่อนนะ
เรียกว่าต้องทำจนชำนาญ
ใช่ พอเก็บลูกบอลได้แล้วทีนี้เขาเห็นหน่วยก้านดีไอ้นี่มันไม่น่ามาเป็นเด็กเก็บลูกบอลน่าจะเป็นนักฟุตบอลเลยนะ ก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นขั้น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  อะไรอีก
อ๋อถ้าสมมุติว่าเรากำหนดสั่งว่าอย่างสมมติว่าครั้งแรกเราก็คือเราตั้งกายไว้ในจิตเพราะอันที่สองเราตั้งจิตไว้ในกายพอเรากำหนดสั่งจิตได้ว่าลอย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 แล้วมันเกิดอาการลอยขึ้นมาแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ก้าวลงสู่เราก็ไม่จำเป็นต้องก้าวสู่สุขสัญญาอีกก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอธิษฐานเลยอันนี้เลยก็ได้ ถ้าเคยลอยได้แล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะ ทำได้เลยเป็นแก้วสารพัดนึกเลย
อืมคือทำถ้าทำได้ครั้งเดียวแล้วจะติดเลย
ก็ ทีนี้ก็ได้เลย
สมมติเราได้ตาทิพย์เราก็จะได้
ครับ ไม่ต้องมาเริ่มอันนี้แล้ว
อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนการฝึกการอบรมแค่นั้นเอง
ถ้าได้ตาทิพย์ก็จะได้ตาทิพย์ไปตลอดใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะว่าคนธรรมดาที่ฝึกใหม่
ได้เจ้าโลกียะ
เสื่อมได้อะ
เสื่อมได้ถ้า
มันเสื่อมได้
เป็นโลกิย
โลกุตระอย่างนี้ไม่เสื่อม
เสื่อมได้
ฌาน
มันเสื่อมได้
คนธรรมดาน่ะ
ได้แล้วเสื่อมได้
มันยังไม่สามารถที่จะทำให้อัตภาพเนี่ยมันหายวับไปกับตาได้ มันจึงต้อง น้อมกายไปด้วยอำนาจจิตต้องฝึกข้อนี้ก่อน แต่พระผู้มีพระเจ้านั้นท่านละสักกายทิฏฐิได้แล้ว เพราะท่านสามารถจะทำอัตภาพนั้นให้หายวับไปกับตาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นตอนขั้นตอนนี้ท่านไม่ต้องทำแล้วพระองค์ทำตรงนี้แล้วก็มา
นี่เลย
ขั้นที่7เลย
อาจารย์แล้วขั้นที่สี่ทำไงนะคะทวนอีกรอบเกิดดับ
ขั้นที่สี่
ไม่ทำความรู้สึกยังไง
ขั้นที่สี่
ให้กายเกิดดับ
ดับไปเลย
กายเคลื่อนไหว
เกิด
ขั้นที่ห้า
ใช่เหรอ
ไหน
ขั้นที่
สี
เอาสี่
สี่เกิดดับ
่
ขั้น
สี่
เกิดดับ
ที่สี่กายเกิดดับทำกายเนี่ยให้ดับไปเหมือนกับจิตที่ดับ
ไม่กายมันหายไป
ดับก็คือหายไปเลยหายวับ
ก็เหมือนกายเรา
กายหายวับแวบไปเลย
กายเราเนี่ยนะ ทำยังไงให้มัน
หายวับไปเลย
กายเราเนี่ย มันเกิดดับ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 ซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มีรูปตั้งอยู่แล้วก็หายไปมีรูปตั้งอยู่ก็หายไป
ใช่ ใช่
เก๋มีความรู้สึกตอนแรกอะคิดไปว่า
อ๋อ
คือตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ตอนนอนตาย <laughs> ทีนี้เกิดดับไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
ไม่ใช่
มีหายมีหายมีหาย
ก็คือแบบมีรูปแล้วก็หาย
เหมือนฟิล์มหนังอ่ะ มันจะมีภาพ
หลายๆภาพ
เรียง หลายๆภาพกันนะแต่ละภาพไม่เหมือนกัน
จริงๆมันเป็น
แต่พอต่อกันมาแล้วมันดูเคลื่อนไหวไปเพราะฉะนั้นทำนั่นทำเป็นภาพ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 นั่นเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
ภาพ ภาพทีละภาพ
นั่นเอง ทำแค่นั้น
ถูกใจถ้าไม่อธิบายฉันก็ทำไปอย่างนั้น
นี่ทำมันก็ อย่างเมื่อเรายกมือขึ้นลงอย่างเงี้ย มือเราก็เกิดดับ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 อยู่ตลอดเวลา
จริงๆอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่
ใช่ ใช่หยุดนี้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 
แต่จริงๆเราดูเป็นเคลื่อนไหวเพราะว่ามันต่อเนื่อง
ใช่ เกิดดับจากที่หนึ่งไปเกิดดับอีกที่หนึ่งนั่นเอง นั่นแหละทีนี้เราทำกายเราให้เกิดดับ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 ซ้อนซ้อนซ้อนอยู่ตลอดเวลา
หายหาย มาหายมาหาย
มาหาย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 
ใช่
โอ้ยทำไมทำตั้งแต่แรก
ทีนี้ เราต้องลืมความเชื่อเก่าๆเสีย
ว่ามันหายไม่ได้
ว่ามีตัวมีตนไง
ไม่ก็คิดว่ามันเกิดดับหายไปหายไปอย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่มันก็น่าจะได้อยู่
ใช่ ให้มันหายไป
เราต้องสะกดตัวเราว่ามันหายได้จริงๆ
ใช่ ใช่ ทำจนมันหายไปจริงๆเนี่ยมันจะยากตรงนี้
มันหายไปแล้วก็มาใหม่หายไปใหม่
มันยากตรงนี้เพราะว่าเรา
ใช่
ส่วนใหญ่ไม่เชื่อ
ใช่
นี่แหละจะยาก
ตัวเอง
เพราะเราจะเชื่อแบบเดิมๆว่าฉันมีตับไตไส้พุงอยู่นะ
มันไม่ได้หรอก
พอเคลื่อนไหวยังง่ายพอเกิดดับ
เอาเกิดดับ
ใช่
มันต้องเกิดดับต่อเนื่อง
ใช่เกิดดับเกิดดับ
ฉันคิดว่า เกิดมาแล้วก็ตายเกิดดับ
อาจารย์ครับแล้วข้อ6นะครับ
ครับ
เราต้องทำยังไง
ตั้งว่ายิ่งซึ่งกายด้วยอำนาจจิตหมายว่า
จิตสั่งได้ทุกอย่าง
กำหนดให้จิตเราอยู่ในร่างกายอย่าให้ฟุ้งออกไปข้างนอก ก็คือนึกถึง ก็ท่องในใจว่าจิตอยู่ในกายจิตอยู่ในกายจิตอยู่ในกายที่อาจารย์ให้ท่อง
อันนี้ข้อห้าข้อหก
ให้อบรม
ที่บอกที่อาจารย์บอกว่า
จิตเป็นนาย
จิตเป็นนาย
ให้จิตเป็นนาย
ไหน
จิตเป็น
ข้อไหน
จิตเป็น
นาย
ข้อหกจิตเป็น
นายข้อหก
ข้อ 6ข้อ
นาย
จิตเป็น
5นะเมื่อกี้อ๋อข้อ6นะข้อ6
จิตเป็นนาย
จิตเป็นนายก็ท่องจิตเป็นนายจิตเป็นนายมีอำนาจในร่างกายไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ชาไม่คันไม่เหนื่อย
ก็จิตเป็นนาย จิตเป็นนาย
จิตเป็นนายมีอำนาจเป็นประธานเป็นใหญ่
อ๋อก็คือผ่านทุกข์ออกไปแล้ว
จิตเหนือว่ากายอ่ะ
ใช่
จบแล้ว
จิตเป็นนายมีอำนาจเหนือร่างกาย
จิตเป็นเหนือ
งั้นก็จะไม่เกิดทุกข์
ใช่
ไม่ปวดหนอชาหนอไม่
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่มีนะครับ
ไม่เกี่ยวกายจะไม่รู้
เหมือนสภาพเหมือนกับตอนที่เรา ระวังตอนวิ่ง100 เมตร ช่วงนั้นแหละ ลืมความเจ็บความปวดความเมื่อยไปหมด มุ่งที่จะไปสู่เส้นชัยอย่างเดียว นั่นแหละจิตเป็นนายมีอำนาจเหนือร่างกายไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ชาไม่คันไม่เหนื่อย มีความพร้อม บริบูรณ์ นี่คือข้อ6นะครับ ตั้งไว้ยิ่งซึ่งกายด้วยอำนาจจิต คือจิตมีอำนาจเต็มเปี่ยมเต็มที่ นี่คนธรรมดาเนี่ย มันจะลังเล มันจริงเหรอมันได้เหรอมันจะ ไม่มั่นใจ